อยากเป็นช่างสักทำไงดี อันดับแรกเลยนะคะ ซื้อเครื่องจ้า ซื้อเครื่องซื้ออุปกรณ์เลยจ้า ซื้อชุดถูกๆมาลองก่อนก็ได้นะคะ แบบว่าชุดละประมาณ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย 3,000 4,000 ก็ได้ครบชุดแล้วนะ ไม่ต้องไปซื้อเริ่มแรกเราไม่ต้องไปซื้ออะไรแพงมาก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าเราชอบกับการสักไหมอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ ตอนแรก ใครซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาลองกันว่าเราจะอันดับแรกเลย พอเราซื้อเครื่องมาแล้วเราจะทำอะไรดี ไปค่ะ
อันดับแรกเตรียมอุปกรณ์นะคะ ใส่ถุงมือให้พร้อม อุปกรณ์ก็จะมีตัว power ตัวเครื่องสัก เข็ม หนังเทียมนะคะ เข็มมิ้มใช้เบอร์ 12 นะ อย่าลืมเตรียมหมึกสักนะ มิ้มจะปล่อยเข็มประมาณ 2 มิลนะคะ ทาออยล์เคลือบงานเลยจ้า ค่อยๆลากนะคะ เกร็งข้อมือตั้งสมาธิและค่อยๆเลื่อนลงมา ไม่ต้องตั้งข้อมือเป็นฉากนะคะ อาจจะเอียงมาทางที่เราถนัดเล็กน้อย เราจะลากไปเรื่อยๆ เส้นสั้นๆอย่างนี้ เพื่อจับจังหวะข้อมือตัวเองนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องเปิดไฟเพิ่ม หรือว่าลดไฟ หรือว่าเราอาจจะต้องเดินเร็วกว่านี้ หรือว่าเดินช้ากว่านี้เพื่อให้เส้นมันติดเต็มนะคะ เส้นติดเต็มหมายถึงว่าเส้นดำเสมอกันทั้งเส้นนะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่ดำไม่เต็มเส้น เราอาจจะกลับมาเก็บได้นะคะ อันนี้มิ้มจะลงเงาแล้วนะ การลงเงามิ้มจะเบาเครื่องลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะได้เนียน งานเนียนเหมือนที่เราทำภาพหน้าคนหรือภาพเรียลลิสติกอะค่ะ ถ้าเราอยากได้เงาเข้มเราอาจจะเพิ่มไฟขึ้นมาอีก สักหนังเทียมเราอาจจะมีการย้ำเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าหนังเทียมค่อนข้างจะติดยากกว่าหนังคน ถ้าเป็นหนังคนเราจะปัดประมาณ 2-3 ทีก็คือติดเนียนแล้ว แต่ว่าหนังเทียมอาจจะแข็งกว่า อาจจะต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ การลงเงามิ้มจะเริ่มลงจากเงาบางก่อนนะคะ เงา1หยด แล้วก็ค่อยๆขยับไป3หยด แล้วก็ค่อยๆขยับไป8หยด 10หยดอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะทำงานเงา โอเคค่ะ เริ่มเนียนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำงานถมดำกันนะคะ ถมดำเราจะใช้หมึกดำ 100% ตอนเราสักเราจะเฉียงเข็มนะคะ ให้มันลงมาไม่ใช่เป็นหน้าแพรเหมือนตอนที่เราทำงานเงา แต่ว่าให้มันเป็นหน้าเฉียงลงมาเพื่อความเต็มของงานนะคะ ลองเริ่มแบบนี้ดูนะคะสำหรับมือใหม่ หลังจากที่เราลองแล้วนะ เดินเส้น ถมดำ ลงเงา แล้วเราก็ฝึกมองเงาดูนะคะ ฝึกมองเงาเข้ม เงาอ่อน รูปไหนจะต้องใช้เงาเข้มตรงไหน ใช้เงาอ่อนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ต้องฝึกมองเงานะ มันจะได้เข้าใจพอตอนเราทำงานจริง ส่วนใครที่ถามนะคะว่าลอกลายยังไง แปะลายยังไง แปะลายกับหนังเทียมไม่ติดทำยังไง ไปดูคลิปEP 1 EP 2 นะคะ มีทำเอาไว้อยู่ อันนั้นอธิบายค่อนข้างละเอียด ลองไปดูนะ ฝึกไปทีละ step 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 นะคะ อย่าเพิ่งไปคิดถึงงานวิป งาน dot งาน realistic อะไรอย่างเงี้ย งานทำหน้าคน งานขน อย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้นนะ เอาทำตรงนี้ไปก่อนทีละ step step แล้วมันพอเราเริ่มทำได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมีกำลังใจทำต่อ แต่ว่าถ้าเราเริ่มไปคิดถึงอันดับยากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อไปเราจะไม่มีกำลังใจทำเอานะ แล้วก็การสักนะคะ mindset นะคะ ความคิดอะเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ คือว่าพอตอนเราเริ่มทำแรกๆอะเราก็อาจจะทำแบบเส้นเบี้ยว เส้นบิด เส้นไม่ตรงหรือไม่สวยสู้ใครเขา อย่าเพิ่งไปสนใจตรงนั้นนะ แบบว่าให้ค่อยๆฝึกมือไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอย่างแรกเลยนะ ที่เราจะต้องแบบว่า เตือนสติเราตลอด คือแบบ มิมเป็นนะแรกๆอ่ะ พอตอนทำแรกๆแล้วแบบว่าโฟกัสผิดจุดอ่ะ ไปโฟกัสกับงานคนอื่นซะมากกว่าการฝึกฝนด้วยตัวเอง เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบ เราท้อแล้วมันจะเลิกล้มได้ง่ายนะ อย่างแรกเลยอ่ะ อย่าไปสนใจว่ามันยังไม่ดีเท่าที่ควร เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วก็อย่างที่สองนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจ ท่องเอาไว้ มุ่งมั่นตั้งใจ มุ่งมั่นตั้งใจ เดี๋ยวเราจะเก่งเอง ห้ามล้มเลิก ถ้าอยากจะทำได้จริงๆ ห้ามล้มเลิก ฝึก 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 ฝึกไปทุกวัน อย่าเอาตัวเองไปคิดว่า โอ้เราไม่มีวันทำได้หรอก มิมทำได้ ทุกคนบนโลกนี้ทำได้ค่ะ เพราะว่ามิมนี่แบบ บาจีแล้วหนึ่ง เส้นตื้น ทำอะไรก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยจะตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบผ่านๆไปทีเลย ทุกวันนี้มิมก็ทำได้แล้วอะคือมันก็แบบ มันก็เป็นความภูมิใจนะที่แบบว่าเราก้าวข้ามผ่านมันมาได้เลย เคยเลิกล้มไปแล้วทีนึง เพราะว่าด้วยความที่ โฟกัสผิดจุดอะอย่างเช่นตอนแรกที่บอกไปโฟกัสผิดจุดอะก็เลยเลิกล้มไปเลยจ้า ทีนี้จ้า อุปกรณ์อะไรก็ขายเขาไปเลยจ้า แล้วตอนนี้พอ กลับมาทำอีกทีนึงมันก็พอเปลี่ยน mindset อะอะไรอะมันก็เปลี่ยนอะมันก็เปลี่ยนจริงๆนะแล้วพอช่วงหลังๆมามิมก็ชอบแบบอ่านหนังสือเรื่อง mindset พัฒนาตัวเองอะไรลงคอร์สอะไรที่แบบ เรารู้สึกว่า คนพัฒนาตัวเองอะคือจะต้องรู้อะว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไป เราจะต้องคิดยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมิมก็ไปลงคอร์สอ่านหนังสือ มิมก็ลองจนมาเป็นมิมในตอนเนี้ย ที่แบบว่าตั้งใจละหนึ่งอะทำอะไรแล้วตั้งใจมากแล้วมิมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ใครกำลังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใครกำลังอยากหัดสักสู้ๆค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากหัดสักนะคะ ยังแบบว่าไม่อยากงมเองฟังแล้วงงอ่ะมิมพูดอะไรอ่ะต้องลองทำยังไงอ่ะลอกลายยังไงอ่ะดูเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เดือนหน้ากรกฎาคม 2021 มิมจะเปิดคอร์สนะคะเปิดคอร์สเรียนสักออนไลน์นะ การันตี เห็นผลชัวร์ไม่ได้ผลคืนเงินค่ะถ้าทำตามขั้นตอนทุกอย่างที่มิมบอกแล้วแล้วยังไม่เข้าใจอ่ะมิมพูดอะไรอ่ะดูในคอร์สก็ยังงงอยู่ดีอ่ะมิมคืนเงินจ้ะ แล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะฝากกดติดตามมิมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ใครกำลังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใครกำลังอยาก ใครกำลังอยากเปลี่ยน